<laughs> ฟางเทียนเหิงเจ้าสำนักมีคำสั่งคืนนี้ถ้าไม่เห็นพวกเราสองคนกลับไปชีวิตของสามีพวกนางต้องดับแน่
สารเลว
น่าสมเพชเวทนาจริงๆก่อนหน้านี้เพื่อนของเจ้าเพื่อจะปกป้องครอบครัวตัวเองก็จำเป็นจะต้องลงมือฆ่าเจ้าแถมตอนนี้ครอบครัวพวกเขาเพื่อจะปกป้องคนในครอบครัวตัวเองจำเป็นจะต้องขัดขวางไม่ให้เจ้าฆ่าพวกเรา เจ้าสำนักเราเคยสอนเจ้าแล้วการรับมือกับความชั่วร้ายมีอยู่วิธีเดียว คือใช้ความชั่วร้ายกว่า แต่เจ้ากลับไม่เชื่อ จะปกป้องชีวิตตัวเองได้แต่ปกป้องชีวิตครอบครัวเจ้าไม่ได้
รวมทั้งเพื่อนของเจ้าและครอบครัวของเพื่อนเจ้าด้วย
เจ้ามาทำอะไรอ่ะ
มาช่วยหน่อยสิจะไม่กล้าลงมือใช่ไหมข้าเอง
อย่านะอย่าฆ่าพวกเขา
อย่าถอยไปนะ
ขอร้องอย่าฆ่าพวกเขา
ข้าสั่งให้ถอยไปไงเล่า
อย่านะอย่าฆ่าพวกเขาเลยข้าขอร้องล่ะข้าขอร้อง
ว่าไงยังจะฆ่าพวกเราอีกไหม
หมดสิ้นหนทางแล้วสิฟางเทียนเหิง เป็นวีรบุรุษนะมันไม่ง่ายนักหรอก กลับไปคิดดีกว่าวันมะรืนจะทำยังไง
ไปเถอะ ลูกกับผัวพวกเจ้ายังรอพวกเจ้าอยู่นะ
เดินดีๆนะอย่ามัวหัวเราะเดี๋ยวใบไผ่บาด เดินอ้อมเลยไปเนี่ย ไป
แต่ปกป้องชีวิตครอบครัวเจ้าไม่ได้
รวมทั้งเพื่อนของเจ้าและครอบครัวของเพื่อนเจ้า
หมดสิ้นหนทางแล้วสิฟางเทียนเหิง เป็นวีรบุรุษนะมันไม่ง่ายนักหรอก กลับไปคิดดีกว่าว่าวันมะรืนจะทำยังไง
เฮ้ เดี๋ยวสิ เป็นอะไรไปอ่ะลูกตรงถังมันไม่ใช่คนไม่อยากฆ่าก็ฆ่าไม่ใช่ความผิดของเจ้า เข้มแข็งหน่อยสิ
เข้มแข็งเหรอ เข้มแข็งยังไง ทุกคนล้วนคิดว่าข้าเป็นศัตรู
มันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นหรอก
ข้าคิดว่าตัวเององอาจกล้าหาญ แต่ความจริงแล้ว ข้าว้าเหวมาก ข้าอยากจะให้ใครสักคน พูดกับข้าว่าฟางเทียนเหิง ข้าอยู่ข้างเจ้า
ข้าอยู่ข้างเจ้า
เจ้าอยู่ข้างข้าเลย
นี่ขำอะไร
ตอนนี้ข้า ขนาดตายยังไม่กล้าตายเลย
งั้นก็ สวามิภักดิ์ซะ
ดี สวามิภักดิ์ ต่อไปข้าจะไม่เป็นหมาบ้า จะเป็นแค่หมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนหมาขี้เรื้อนหมาขี้เรื้อน
นี่ อย่าทำอย่างนี้นะ
หมาขี้เรื้อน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  หมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อนหมาขี้เรื้อน หมาขี้เรื้อน
ข้าจะแต่งงานกับเจ้า